ค่ะสวัสดี FC ชวนปลูกทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวป้อมจะ มาแชร์นะคะ มาแชร์สูตรดินปลูกไม้ประดับนะคะ ไม้ประดับว่ามันมีสูตรไหนบ้างแบบไหนบ้าง ไม้ประดับที่ยกตัวอย่างวันนี้นะคะก็คือ อโกนิมานะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยป้อมปลูกอโกนิมาไปค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ด้วยค่ะว่าอโกนิมาเนี่ย ในสูตรดินแต่ละอย่างมีความแตกต่างกันยังไงนะคะ เราจะแยกย่อยนะคะ เป็นสูตรดินที่ตัวป้อมเองใช้นะคะ ว่าทำไมมันมีข้อดีข้อด้อยประมาณไหนบ้างนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะแชร์ไว้เป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนในการที่จะปลูกต้นไม้นะคะ สูตรดินไม้ประดับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสูตรดินที่เอาไว้ใช้ปลูกอโกนิมานะคะ ตัวปลูกอโกนิมาเนี่ยอย่างแรกเลยนะคะ อย่างแรกเนี่ยคือแต่ก่อนนะ แต่เก่าแต่ก่อนเนี่ย ป้อมจะใช้เป็นดินผสมลงไปด้วยนะคะ เป็นดินผสมลงไปด้วยนะคะ ก็คือเอาดินน่ะใส่ลงไป แต่สูตรล่าสุดเนี่ยไม่ใช้ดิน ไม่แทบไม่ได้ใช้ดินเลยนะคะ ก็คือ ดินน้อยมาก ดินอาจจะติดไปกับมูลวัวบ้าง หรือตัวใบก้ามปูบ้างแค่นั้นเอง แค่นั้นเองนะคะ เราจะเห็นว่าเราจะเห็นเลยว่าตัวหน่อค่ะ มันจะขึ้นมาค่อนข้างไวมาก ตัวหน่อตัวที่มันจะแทงตาขึ้นมา มันจะขึ้นมาไวมาก ซึ่ง สูตรเดิมของเราอ่ะมันเหมือนแบบว่าเราเอาดินใส่เข้าไป มันจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะคะ คืออันเนี้ยหน่อมันมาค่อนข้างไว มันเหมือนกับว่ามันอาจจะแบบมันพุ่งได้เร็วมั้ง มันพุ่งได้เร็วคือมันโปร่งอะค่ะ มันโปร่ง เดี๋ยวถ้าใครมาแล้วนะคะ ทักทายป้อมมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวป้อมจะบอกสูตรก่อน สูตรดินนะ สูตรดินนะคะ จะมีตามนี้ สูตรดินของป้อมจะมีแบบนี้ มี หลักๆเลย ใบก้ามปู หลักๆเลยนะคะ ใบก้ามปู เราจะแบ่งเป็นสัดส่วนคือ1ส่วน ใบก้ามปู1ส่วนนะคะ ใบก้ามปูหมักนะคะ1ส่วน แล้วก็ ถัดไป คือแกลบกับเพอร์ไลท์อ่ะเราจะผสมกัน แกลบครึ่งหนึ่งเพอร์ไลท์ครึ่งหนึ่งให้มันเท่ากับ1ส่วน ให้มันเท่ากับ1ส่วนใบก้ามปู นะคะ แกลบกับเพอร์ไลท์รวมกันนะ รวมกัน เพราะว่าตัวเนี้ยถ้าใช้แกลบอย่างเดียวมันก็ย่อยไวเกินไปตัววัสดุปลูกมันจะยุบไวมากนะคะ แต่ถ้าใครใช้เพอร์ไลท์อย่างเดียว ถ้าเกิดว่าไม่ซีเรียสเรื่องราคา ก็ใช้เพอร์ไลท์อย่างเดียวก็ได้นะคะ มันก็จะมีตัว ใบก้ามปู1ส่วน แกลบกับเพอร์ไลท์บวกกันให้ได้1ส่วนนะคะ อย่างที่3ก็คือตัวที่เป็นมะพร้าวสับ มะพร้าวสับเนี่ยมะพร้าวสับมีหลายเกรดนะคะทุกท่านมะพร้าวสับมีหลายแบบมากไม่ว่าจะเป็นขุยมะพร้าว มะพร้าวสับเล็กละเอียดมะพร้าวสับเล็ก มะพร้าวสับกลางหรือมะพร้าวชิ้นใหญ่ นะคะมันจะมีหลายเกรดมากๆเลยทีเนี้ย ป้อมจะใช้ตัวที่มันเป็นแบบสับเล็กแต่ไม่ละเอียด มันจะมีสับเล็กละเอียดก็มีนะที่มันไม่ใช่ขุย แต่ป้อมใช้แบบไซส์ประมาณแบบเล็กแต่สับไม่ละเอียด แต่ก่อนใช้เป็นแบบใหญ่ แต่ก่อนใช้แบบไซส์ใหญ่ เพราะว่ารู้สึกว่า มันก็ไม่ต้องแน่นดีอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาใช้เป็นแบบเล็กไม่ละเอียดเล็กคือแบบสับเล็กอะค่ะมะพร้าวสับเล็กแต่ว่าไม่ละเอียดนะเพราะเราจะเอาไอ้ตัวละเอียดออก นะคะถ้าเกิดว่าบางร้านเขาก็เอาแบบผสมละเอียดมาให้แต่เราก็ไม่ต้องไปใช้แบบนั้นนะคะคือเราก็คัดนิดนึงเอาตะกร้าน่ะกองมานิดนึงก็คือเอาไปเป็นสับเล็กแต่ว่าชิ้นไม่ต้องละเอียดก็คือเอาตะกร้าล่อนมาแล้วก็เทล่อนมาแล้วก็เทนะคะป้อมจะแช่ป้อมไม่ได้แช่ป้อมไม่ได้ล้างแทนนินออกอย่างเดียวนะ คือน้ำสุดท้ายนะคะถ้าเป็นไปได้ถ้าใครมี พวกจุลินทรีย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยหรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่าจะเป็น EM หรือจะเป็นน้ำหมักใดๆต่างๆนะคะก็คือแช่ไปในน้ำสุดท้ายประมาณสักชั่วโมงถึง2ชั่วโมงนั่นแหละแล้วก็ดึงออกมาแล้วก็ไปคลุกวัสดุปลูกอันนี้เราได้วัสดุปลูก3ส่วนแล้วนะคือมะพร้าวสับนะคะมะพร้าวสับชิ้นเล็กแบบไม่ละเอียดนะคะแล้วก็เพอร์ไลท์กับแกลบรวมกันให้ได้1ส่วนแล้วก็ใบก้ามปูให้ได้1ส่วนนะคะส่วนอันที่4ก็จะเป็นปุ๋ยคอกนะคะปุ๋ยคอกเช่น ปุ๋ยมูลวัว ปุ๋ยมูลวัวโกนิมาชอบนะไม่รู้ว่าคนอื่นใช้หรือเปล่าแต่ทางนี้ ว่ามาไปปลูกแล้วมันสวยดีใบมันตึงดีใบมันใหญ่ ใบมันใหญ่เพราะว่าถ้าเป็นไม้ใบแล้วใช้ขี้วัว ใบมันจะใหญ่ แต่ต้องเป็นขี้วัวที่เราหมักก่อนนะคะต้องผ่านกระบวนการหมักไอ้จากที่ ป้อมใช้อ่ะคือมันเป็นขี้วัวเก่าแล้วเราก็หมักแบบ 5-6 เดือนไปแล้วอ่ะจนมันแบบละเอียดอ่ะละเอียดจนแบบว่ากิ้งกือไส้เดือนอ่ะก็คือมันอยู่ในนั้นแล้วคือมันเย็นแล้วมันจนกลายเป็นจะกลายเป็นดินอยู่แล้วอะค่ะประมาณนั้นนะคะ แล้วต่างประเทศ จะมีแบบเราใหม่ไม่ต้องซีเรียสกับมันไม่มีสูตรอะไรตายตัว <laughs> โอเคถ้าเกิดต่างประเทศก็ให้เขาใช้เพอร์ไลท์ได้ไงก็ไม่ต้องให้เขาใช้แกลบไงนะ chopstick เขาก็มีก็คือไอตัวมะพร้าวสับอะต่างประเทศก็มีหรือบางคนเขาก็ปลูกใน popper ถ้าเกิดเป็นต่างประเทศนะคะบางประเทศเขาก็ปลูกใน popper เหมือนกันนะคะฉะนั้นแล้วไอ้คำว่าสูตรไม่ตายตัวมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วมันสามารถ adapt apply คือปรับปรุงไปตามสภาพภูมิอากาศวัสดุปลูกที่มีแต่หลักๆเนี่ยไม้ประดับส่วนใหญ่จะต้องโล่งน้ำผ่านได้ดี โล่งน้ำผ่านได้ดีแล้วก็ไม่แฉะ ชื้นแต่ไม่แฉะมันจะมีบางอย่างที่ชอบความแฉะเช่นบอนสีอย่างเงี้ยอันนี้แฉะได้แฉะได้แช่น้ำได้อะไรประมาณนี้นะคะอ่ะถึงไหนแล้ว <laughs> ถึงไหนแล้วถึงใบก้ามปูถึง แกลบหรือเพอร์ไลท์ก็ได้นะคะรวมกันให้ได้ส่วนหนึ่งนะคะ chopstick ก็คือไอตัวที่มันเป็นมะพร้าวสับชิ้นเล็กนะคะแล้วก็ ปุ๋ยคอกต่างๆซึ่งป้อมจะใช้เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนกับมูลวัวอย่างละครึ่ง อย่างละครึ่งนะคะหรือใครจะใช้เป็นมูลไส้เดือนอย่างเดียวก็ได้หรือใครจะใช้เป็นปุ๋ยคอกมูลวัวอย่างเดียวก็ได้แต่ปุ๋ยคอกมูลวัวจะต้อง นะคะต้องหมักนะคะต้องหมักให้เป็นให้มันผ่านกระบวนการหมักมาก่อนจะต้องเย็นปุ๋ยต้องเย็นถ้าเกิดปุ๋ยร้อนมันมาปลูกต้นไม้เนี่ยมันไม่ได้ไงมันต้องผ่านการหมักมาก่อน คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันใน5อย่างที่ป้อมบอกไปนะคะ5-6อย่างที่บอกไปเนี่ยก็คือเราจะแบ่งเป็น4หมวดหมู่ด้วยกันก็คือ1ใบก้ามปู2มะพร้าวสับ3วัสดุที่ทำให้โปร่ง4ก็คือปุ๋ยคอกนะคะก็คือใส่เข้าไป4อย่างนี้4ประเภทแต่6ส่วนไงเมื่อกี้ที่บอกไป คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะแล้วก็กองทิ้งไว้ตรงนั้นเลยของป้อมจะ กองเป็นกองดินใหญ่ๆ กองเป็นกองดินใหญ่ๆเลยนะคะแล้วก็คลุกไว้ตรงนั้นก็คือเวลาเปลี่ยนกระถางทีนึงเนี่ย เราทำกองดินไว้ตรงนั้นเนี่ย1อาทิตย์เนี่ยเราสามารถที่จะแบบ เปลี่ยนกระถางไปได้หลายๆอัน ถ้าเรามาคลุก ทีละแบบ ทีละ 4-5 กระถางมันเสียเวลามากฉะนั้นแล้วของป้อมจะทำเป็นกองดินใหญ่ๆเลยคือกองวัสดุปลูกใหญ่ๆโดยใช้ไอตัวพลาสติกอะค่ะ ทำเป็นคอกเอาไว้ทำเป็นคอกอะค่ะทำแล้วก็เอาตัวอิฐบล็อกอะค่ะทำเป็นคอกเอาไว้แล้วก็หมักไว้ตรงนั้นนะคะ มะพร้าวสับถ้าเราซื้อเป็นมะพร้าวสับเก่ามะพร้าวสับใหม่สีจะไม่เหมือนกันสังเกตดูดีๆ ถ้าเป็นมะพร้าวสับเก่านะคะสีของมะพร้าวจะไม่ค่อยสดเท่าไหร่แล้วก็เนื้อมะพร้าวจะค่อนข้างแห้งนะถ้าเกิดว่าเป็นมะพร้าวสับใหม่สีจะค่อนข้างเข้มแล้วก็น้ำหนักมันจะค่อนข้างชื้น นะคะแล้วก็มันมีน้ำหนักเยอะกว่ามะพร้าวสับเก่านะคะป้อมจะมีร้านประจำของป้อมเลยนะคะก็คือเราจะรู้อยู่แล้วว่าป้าคนนี้ก็จะบอกเลยอันเก่าอยู่ล็อตนั้นลูกอันใหม่อยู่ล็อตนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราจะเอาเป็นมะพร้าวสับเก่า นะคะโดยการที่เราแทบไม่ต้องล้างแทนนินแต่เราเอาไปแช่นะคะเราเอาไปแช่ด้วยจุลินทรีย์ต่างๆที่มันมีประโยชน์ นะคะในการที่จะย่อยสลายอินทรีย์วัตถุต่างๆในการผสมและให้มันกลายเป็นธาตุอาหารสำหรับดิน ในดิน ให้ต้นไม้เนี่ยมันดูดเอาไปใช้นะคะของป้อมจะใช้วิธีการแบบนี้ คือป้อมจะแช่ไว้ประมาณสัก 1-2 ชั่วโมง 1-2 ชั่วโมงในการที่จะเอา มะพร้าวสับเก่าของป้อมเนี่ยเอาไปแช่เอาไว้นะคะให้เขาแบบดูดน้ำให้เต็มที่เพราะป้อมเคยบอกไปแล้วตั้งแต่นานแล้วว่า มะพร้าวสับอ่ะ จริงๆในยะของการที่เราจะต้องล้างน้ำหรือทำให้มันชื้นเนี่ย มันมีความหมายมันมีความหมายหลากหลายนะคะการทำไมถึงต้องทำมะพร้าวสับให้มันชื้นเพราะว่าถ้าเกิดเอาแห้งๆไปเลยมะพร้าวสับไม่มีความชื้นเลยเขาจะไปดูดความชื้นจากรากต้นไม้แล้วจะทำให้รากต้นไม้ฝ่อแล้วก็แห้งไป ในทันทีเลยถ้าเกิดว่าความชื้นมันไม่ถึงเพราะว่าเขามีหน้าที่ดูดซับความชื้นเอาไว้นะคะนั่นคือมะพร้าวสับ ทำไมถึงจะต้องให้มันชุ่มฉ่ำหรือแบบเปียกแฉะไปเลยแล้วก็เอาไปคลุกเคล้ากับวัสดุปลูกอื่นคือวิธีการของป้อมคือมันจะมีนัยยะแบบนั้นแหละว่าแทนนินน่ะมันแค่ส่วนหนึ่งแต่จริงๆแล้วมะพร้าวสับก่อนที่จะไปเปลี่ยนวัสดุ ให้กับต้นไม้ประดับไม้ประดับของเราอ่ะทุกๆคนจะต้องรู้ว่ามันต้องชื้นถ้ามันไปแห้งๆมันจะไปดูดความชื้นของรากต้นไม้เราบางทีมันชื้นๆอยู่ใช่ไหมคะแล้วเราไม่แช่น้ำเลยหรือเราไปแห้งๆเลย มันอาจจะ drop ไปก็ได้แล้วถ้าเกิดหลายคนเลยเห็นว่า ต้นไม้มันเหลืองบางทีมันเหลืองเพราะมันโดนดูดความชื้นนั่นแหละด้วยนะคะฉะนั้นแล้วแช่ดีกว่าไม่แช่ ได้ดีกว่าไม่แช่นะพี่ศิลเวสสวัสดีจ้า สวัสดีนะคะพี่ วันนี้มาแชร์ประโยชน์เรื่องดินปลูก ไม้ประดับกันนะคะ พอเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะทีนี้ป้อมก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็จะกองดินเป็นกองใหญ่ๆตรงนั้นเอาไว้เปลี่ยน ไม้ประดับ ทีนี้อยากจะแนะนำเพิ่มเติมว่าในกรณีที่เราปลูกไม้ประดับนะคะ บางที ไม้บางอย่างธาตุอาหารในส่วนผสมของดินมันอาจจะไม่ได้มีธาตุอาหารเต็มที่เราสามารถใช้ชีวภาพอัดเม็ดหรือปุ๋ยสูตรเสมออัดเม็ดเนี่ยเสริมเข้าไปได้ แล้วก็วิธีการใช้ควบคู่กับปุ๋ยคอกดีที่สุด จริงๆแล้วคำว่าเคมีมันไม่ได้ว่าอันตรายนะคะมันเป็นปุ๋ยเคมีบางอย่างที่เรา ใช้กันเป็นพวกปุ๋ยสูตรเสมอมันจะเป็นปุ๋ยเคมีใช่ไหมคะแต่มันไม่ได้อันตรายเพียงแต่ว่าเราก็แค่ใช้ควบคู่กันกับอินทรีย์วัตถุนะคะในการที่จะทำให้ดินน่ะมันดีดินดีมีประโยชน์ ร่วนซุยแล้วก็น้ำผ่านได้ดีอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็เติมเป็นพวกปุ๋ยอัดเม็ดชีวภาพก็ได้หรือเป็นปุ๋ยเคมีสูตรเสมอก็ได้แบบนั้นก็ได้นะคะเติมลงไป ประมาณนะคะ10 เม็ด ถึง20 เม็ด 10-20 เม็ดพอแต่อย่าไปโรยเป็นกำมือนะคะ มันเปลืองแล้วแถมยังทำให้ต้นไม้มันจะเน่าตรงรอบต้นด้วยแล้วเวลาใส่ปุ๋ยสูตรเสมอหรือชีวภาพต่างๆอะ อย่าไปใส่ใกล้โคนต้น ให้ใส่บริเวณว่ารากอยู่ตรงไหน นะคะรากอยู่ตรงไหนอะวางปุ๋ยเอาไว้ตรงนั้น รากสามารถดูดซึมธาตุอาหารจาก ปุ๋ยอัดเม็ดชีวภาพของเราหรือเป็นพวก เคมีต่างๆเนี่ยราก เอาให้ใกล้รากแต่อย่าใกล้โคนต้น นะคะวิธีการใส่ก็คือเติมดินไปเศษ1/3ของกระถางใช่ไหมคะลองกระถางใส่ดินแล้วโรยปุ๋ย นะคะโรยปุ๋ยแล้วก็เอาดินกบนะคะหรือบางคนจะ เอามาไว้ระหว่างตรงกลางหมายถึง layer ของดินน่ะชั้นของดินน่ะอยู่ตรงครึ่งกระถางก็ได้แบบนั้นก็ดีแบบนั้นก็ดีแต่ว่าบางคน โรยไว้บนกระถาง เคยถามสำหรับสวนหลายๆหลายๆคนว่าทำไมต้องโรยเอาไว้ข้างบน เขาก็บอกว่า เวลารดน้ำมันจะได้ละลายซึมลงไปบนหน้าดินฉะนั้นแล้ววิธีการของป้อมก็คือว่า ป้อมก็โรยประมาณตรงกลางอันนึงแล้วก็ด้านบนอีกเล็กน้อยประมาณนั้นค่ะทีนี้ไม้ประดับจะสวยเลย นะคะวันนี้อัปเดตรูปภาพไปให้ดูแล้วนะคะว่าสีสันเป็นยังไงบ้าง ที่ผ่านมาอันนี้หน้าฝนนะมันก็เลยสดชื่นไง หน้าฝนก็เลยสดชื่นนะคะทุกท่านก็คือป้อมเอาภาพขึ้นไปให้แล้ว โพสต์ภาพขึ้นไปให้ชมแล้วนะวันนี้ เปลือกถั่วใช้ได้ไหมครับดีเลยค่ะพี่ศิลเวชเปลือกถั่วดีมากๆเพราะเปลือกถั่วเนี้ยค่ะมันจะเป็นธาตุอาหารตัว N นะคะตัว N ค่อนข้างสูงเลยนะคะวิธีการใช้ก็คือเอาเปลือกถั่วหรือเปลือกเม็ดทานตะวันแบบนี้โอ้โหอยู่ตรงนี้พอดีเลยเนี่ยกินแล้วไม่เคยทิ้งเลยนะ เม็ดทานตะวันอันเนี้ยกินแล้วไม่เคยทิ้งเลยนะก็คือจะเก็บใส่ไว้ตรงนี้ค่ะแล้วก็จะไปผสมไว้ในกองดินประโยชน์ของเขาคือธาตุอาหารตัว K ตัว N ตัว N สูงมากตัว N กับตัว K สูงฉะนั้นแล้วมันดีกับไม้ประดับตรงที่ว่า แล้วมันร่วนซุยด้วยนะร่วนซุยด้วยนะ คือน้ำผ่านได้ดีแบบไหลไหลฟุ่มลงไปเลย <laughs> ดีอ่ะคือแบบว่าแล้วเราก็แบบเนี่ยเราก็กินเราก็เก็บใส่ถุงไว้อย่างเงี้ยป้องก็เก็บอันนี้เม็ดทานตะวันเม็ดทานตะวันเปลือกถั่ว พวกเปลือกต่างๆตระกูลถั่วเอาง่ายๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเปลือก เนี่ยเปลือกเม็ดทานตะวันเปลือกถั่วใช่ไหมพี่แล้วก็เปลือก เม็ดแตงโม หรือเม็ดฟักทองอย่างเงี้ย เปลือกพวกนี้ดีมากๆเลยนะคะไม่งั้นเขาจะมีการที่จะแบบปลูกถั่วไว้กลบหน้าไว้กลบดินให้มันมีธาตุอาหารตรงนั้นเหรอคะก็คือในการที่จะปรุงดินนั่นแหละมันดีมากนะคะเราก็ ตากให้แห้งตากให้แห้งแล้วก็เอามาคลุกในกองดินของเราแล้วก็โรยโรยโรยตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเอาไว้อะนะคะแล้วก็คลุกคลุกคลุกปิดกองดินเอาไว้ประมาณ2สัปดาห์ก็ใช้ได้แล้ว 2-3 สัปดาห์ก็ใช้ได้แล้วถ้าเกิดว่าใครทำกองดินเอาไว้อะค่ะอย่างป้อมจะทำไว้กองใหญ่ๆแล้วป้อมก็ปิดเอาไว้ตรงนั้นแหละพอถึงเวลาป้อมก็ไปใช้นะคะเพราะว่าถ้าเรามัวมาแต่โอ้โหนั่งผสมทีละ 3-4 กระถางนานมากกว่าจะปลูกต้นไม้เราได้แล้วเราทำเป็นสวนแล้วเราไม่ได้ทำแค่ข้างบ้านแล้วไงเมื่อก่อนเราปลูกแค่ 5-6 กระถางเนี้ยมันทำได้ในการที่จะแบบว่าเอาดินกะละมังนึงมานั่งผสมผสมกันอะไรเงี้ยมันได้อยู่แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องลงเป็นแปลงดิน แล้วก็คลุกคลุกคลุกเอาไว้ตรงนั้นให้เป็นส่วนผสมนะคะ ข้อดีอย่างหนึ่ง จะบอกนะคะว่าข้อดีอย่างหนึ่ง ในการที่ดินปลูกไม้ประดับมีส่วนผสมของดินอันนี้ป้อมจะบอกข้อดีก่อน นะคะบอกข้อดีก่อนนะข้อดีคือมันเย็น มันมีความเย็นมันมีความชื้น ในตัววัสดุปลูกค่อนข้างดีอุณหภูมิดีมากรากเดินดี แต่ข้อเสียคือเวลาวัสดุปลูกมันยุบ มันทำให้แน่นไว มันทำให้แน่นไวถ้าเกิดว่ามี texture ของดินผสมลงไป แต่ถ้า สูตรอันเนี้ยที่ป้อมใช้มันไม่ได้มีดินเข้าไป นะคะ มันจะต้องขยันเติมวัสดุปลูกลงไปหรือเวลามันยุบมันจะไม่แน่น เวลายุบจะไม่แน่นป้อมลองมา2สูตรคือสูตรที่ใช้ดินกับสูตรที่ไม่ใช้ดินสูตรที่ใส่ดินลงไปอ่ะถามว่ามันดีไหมมันดีนะรากมันก็ดีหน่อมันก็ดีอยู่แต่มันเสียอย่างเดียวคือ มันย่อยไวแล้วมันทำให้ดินแน่น แล้วก็เลยมาปรับเป็นสูตรนี้แหละที่บอกไปข้างต้นนะคะว่าทำยังไงที่ มันจะไม่แน่น แล้วมันจะอยู่ยาวๆกว่านิดนึงคือเราจะเปลี่ยนกระถางทีนึงก็ใช้เวลาเทิร์นขึ้นไปอีกสักเดือนนึงก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่า2เดือน2เดือนเปลี่ยน2เดือนเปลี่ยนก็พยายามแบบ ทำปรับวัสดุปลูกอะค่ะให้มันเหมาะกับตัวเอง บางคนนะถ้าอยู่ต่างประเทศอโกนิมาสามารถปลูกใน popper แล้วก็ใช้น้ำเลี้ยงได้ จะปลูกในน้ำก็ได้นะคะอโกนิมาสามารถปลูกในน้ำก็ได้นี่พูดถึงกรณีล่าสุดที่ศึกษาเรื่องอโกนิมามาพอสมควรนะคะพอสมควรแล้วก็คือเข้าใจเขาแล้วแหละแล้วทีเนี้ยแต่ละทรงแต่ละแบบมันก็จะมีความไม่เหมือนกันบางต้นจะเป็นทรงตั้งตรงบางต้นจะเป็น ต้นเล็กลำเล็กเลื้อยบางต้นจะเป็นแบบข้อสั้นเลื้อยบางต้นเป็นข้อสั้นตั้งตรงอย่างเงี้ยมันจะไม่เหมือนกันแต่ละสายพันธุ์ไม่มีความแตกต่างกันแล้วก็วิธีการดูแลก็ไม่เหมือนกันนะคะอย่างยกตัวอย่างเช่น สุขสมใจปอง กับช้างแดงอย่างเงี้ยถ้าเป็นอโกนิมานะคะ ลำต้นเขาจะสูงชะลูด ยังไงก็เขาก็คือทรงชะลูดไม่ใช่ทรงแบบเป็นพุ่มเป็นชั้น เหมือนพวกเลกาซี่หรือพวกอะไรที่มันแบบว่าเป็นข้อสั้นๆเป็นทรงพุ่มไม่ค่อยยืด อย่างเงี้ยคือมันจะมีความแตกต่างกันอย่างสุขสมใจปองเนี่ย เป็นพุ่มไม่ค่อยมีประเดี๋ยวมันก็ชะลูดขึ้น แล้วเราก็ต้องคอยตัดยกยอดออกตัดยกยอดออกให้มัน มีพุ่มลักษณะสวยๆหรือบางคน จะใช้วิธีการแบบว่าเติมวัสดุปลูกลงไปถ้าไม่ยกยอด นะคะคือทำให้ต้นมันไม่เอ็นเอียงอย่างเงี้ยค่ะก็คือประคองต้นโคนต้นเอาไว้ลักษณะอโกนิมาแต่ละอย่างก็ไม่เหมือนกันทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย สูตรดินที่ให้ไป จริงๆแล้วเหมาะสำหรับ ทรงพุ่มทรงคอมแพค ทรงที่มันเป็นต้นตั้งตรงมากกว่า แต่ถ้าอะไรก็ตามที่มันเป็นทรงเลื้อย ลองเลี้ยงแล้วนะคะก็คือถ้าทรงเลื้อยเติมดินให้หน่อยนึงถึงไม่เติมเยอะก็ดีแต่อย่างสักครึ่งส่วนก็ยังดี ครึ่งส่วนก็ยังดีนะคะมันจะช่วยในเรื่องของการ ประคองราก ในประเภทพันธุ์เลื้อยอะ พันธุ์ที่มันเลื้อยๆเช่น มรดกโลกก็เลื้อยนะมรดกโลกไม่ได้ตั้งตรงนะอโกนิมา เลื้อยเหมือนกันทรงเลื้อยเหมือนกันแล้วก็เป็น อัญมณีต่างๆก็แบบออกแนวเลื้อยๆหน่อยนะคะออกแนวเลื้อยๆหน่อยก็คือต้องเติมดินเข้าไปเพื่อที่จะพยุงต้นไม่ให้โอนเอ็นนะคะประมาณนั้นในเรื่องของวัสดุปลูกเราก็ดูลักษณะของต้นไม้ถึงแม้ว่าจะเป็นต้นไม้ประเภทเดียวกันนะคะเราก็ต้องดูด้วยว่าลักษณะของต้นไม้เนี่ยมันเป็นเลื้อยหรือตั้งตรงถ้าเลื้อยอ่ะก็คือเราเติมดินให้เขานิดนึงอ่ะมันจะโอเค บอนสีอาจจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ก็คืออย่างเช่นบอนสีเนี่ย สูตรมันก็ไม่ได้ตายตัวเลยจริงๆมันแล้วแต่ทรงต้นไม้ เช่น ที่ก้านยาวเลยนะ ก้านยาวแล้วแบบชี้ออก45องศารอบวงเลย ทศกัณฐ์อย่างเงี้ยยังไงก็ต้องใช้ดินปลูก มันเป็นบอนโบราณเอาง่ายๆคือบอนโบราณต่างๆฮองเฮาใช่ไหมคะฮองเฮากวนอูทศกัณฐ์ ประเภทแบบก้านยาวเก้งก้างชี้ออกเป็นแบบทรงฉาก45องศาเงี้ยต้องใช้ดินช่วย ต้องใช้ดินช่วยนะคะถ้าไม่งั้นล้มง่ายมากแต่เป็นประเภทรุ่นใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นชายชนไม่ว่าจะเป็นดารานพรัตน์ไม่ว่าจะเป็นพรหมพิมานซึ่งมันคอมแพคหมดเลยคือทรงเตี้ยทรงเตี้ยพุ่มล่ำอย่างเงี้ย ไม่ต้องใช้ดินก็ได้ใช้ใบก้ามปูอย่างเดียวก็ได้ นะคะ วัสดุปลูก ปรับปรุงตามโครงสร้างของต้นไม้ นะคะ โครงสร้างต้นไม้เป็นยังไงลองปรับวัสดุปลูกให้มันเอื้อต่อการเจริญเติบโตของเขา มันก็จะทำให้เราเนี่ย ดูสูตรดินปลูกให้กับต้นไม้ของเราได้นะคะ ประมาณนั้นค่ะวันนี้ก็คือหลักๆเนี่ยอยากจะให้เข้าใจคำว่าสูตรดินปลูกไม้ประดับด้วยในสูตรที่ป้อมให้ไปต้นไลฟ์นะคะก็คือ สูตรเนี้ยมันสามารถใช้ได้ก็จริงแหละแต่บางประเภทถ้าเกิดเราปลูกไปแล้วต้นมันล้ม เราจะต้องมีเนื้อดิน เข้าไปผสมลงไปด้วยนะคะให้มันยึด ต้นไม่ให้โอนเอ็นง่ายๆอะไรที่มันชะลูดชะลูดลงลองเติมดินเข้าไปต่อให้มันเป็นอโกนิมาเหมือนกันหรือบอนสีเหมือนกันมันก็ใช้สูตรดินไม่ได้เหมือนกันลองปรับดูค่ะแล้วก็จะปลูกในบริเวณไหนการรดน้ำยังไงที่จะไม่ให้แบบต้นเอ็นต้นล้มหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันหลังจะมาแชร์เทคนิคให้เพราะว่าการที่เราใช้สายฉีด ทำให้ต้นไม้บางต้นเสียฟอร์มด้วยเลยอันนี้โดยส่วนตัวว่าเวลาตัวเองรดต้นไม้กับคนที่บ้านรดต้นไม้จะไม่เหมือนกัน จะไม่ได้เหมือนกันฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าใคร control ไม่ได้ก็จะมีข้อให้เลือกนะคะว่าเราจะต้องเลือกแบบไหนในการที่จะรดต้นไม้รดน้ำต้นไม้อย่างเช่น อโกนิมาอย่างเงี้ยค่ะบางต้นมันเป็นฟอร์ม compact ใบบางเงี้ย compact ใบบางแล้วถ้าไปวางกับสมมุติเลยกำไลทองกับมรดกโลกวางข้างกันนี่ ลดด้วยฝักบัวเนี่ย หรือสายยาง มรดกโลกจะไม่สะทกสะท้านแต่กำไลอาจจะหงายเงิบ <laughs> เพราะว่าฟอร์มต้นไม้ก็ต้องแยกเหมือนกันเอาไปไว้ใกล้กันแล้วมันอาจจะมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าเกิดว่าวางไว้ข้างล่างหรือว่าใต้มรดกโลกน่าจะได้แต่ว่าถ้าวางเรียงแบบเรียงเลยแล้วก็ไปใช้น้ำเลเวลเดียวกันรดน่ะต้นไม้บางอย่างอาจจะหักนี่หักคาตามาแล้วนะนี่หักคาตามาแล้วนะคะคือแบบว่า <laughs> ระหว่างไอ้ปานามาที่มันเป็นฟอร์ม compact พุ่มๆใช่ไหมคะ กับไอ้สุขสมใจปองที่มันสูงชะลูดอะแล้วมันวางติดกันน่ะแล้วจังหวะการฉีดน้ำของคนที่บ้านนั้น นะคะฉีดไปปุ๊บอโกนิมาไอ้สุขสมใจปองหักปะอย่างเงี้ย ไม่ได้การรดน้ำก็จะต้องวางต้นไม้เอาไว้ว่าอะไรมันเอื้อต่อกันอะไรมันประคับประคองกันหรืออะไรที่มันเป็นอุปสรรคที่ทำให้ต้นไม้มันล้มมันเอ็นด้วยนะคะเดี๋ยววันหลังมาให้ประโยชน์กันนะวันนี้ ประมาณนี้นะคะในเรื่องของการใช้ดินปลูกต้นไม้นะคะก็ลองเอาไปปรับใช้กันสำหรับความรู้วันนี้ค่ะวันนี้ป้อมไปก่อนนะคะทุกท่านสวัสดีค่ะ